โดยที่มิตรภาพที่ถือว่าเป็นแสงแห่งมิตรภาพที่สำคัญนั้นคือราชวงศ์ภูฏานครับได้ทรงจุดตะเกียง 1,000 ดวงระลึกถึงสมเด็จพระพันปีหลวงครับ สมเด็จพระราชาธิบดีจิกมีเคซอ นัมเกลวังชุก สมเด็จพระราชาธิบดีจิกมีซิงเย่วังชุก พระมหากษัตริย์ลำดับที่ 4 แห่งภูฏาน สมเด็จพระราชินีเจซุน เพมาวังชุก และสมเด็จพระราชชนนีเชอริงย่างดนวังชุก ได้ประกอบพิธีสวดมนต์และจุดตะเกียงจำนวน 1,000 ดวง ณ หอหลวงเพื่อระลึกถึงสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงของไทย พระบรมวงศานุวงศ์พร้อมด้วยนายกรัฐมนตรี เจ้าหน้าที่ระดับสูงและทูตานุทูต และประชาชนไทยที่พำนักในภูฏาน เพื่อถวายความเคารพต่อสมเด็จพระบรมราชชนนีพันปีหลวง สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวง เสด็จสวรรคตอย่างสงบเมื่อวันที่ 24 ตุลาคม 2568 สิริพระชนมายุ 93 พรรษา ในฐานะสมเด็จพระราชินี และสมเด็จพระบรมราชชนนีพันปีหลวงแห่งประเทศไทย พระองค์ทรงเป็นที่เคารพสักการะในฐานะแม่แห่งชาติ ผู้ทรงอุทิศพระชนชีพ เพื่อการบำเพ็ญพระราชกรณียกิจแก่ปวงชนชาวไทย และเพื่อการอนุรักษ์มรดกทางธรรมชาติ และวัฒนธรรมของประเทศไทยครับ